นิเทศศาสตร์หัวเฉียวเรามีกับพี่เกด อี พี หกครับ เป็นคอเดียวกันนะจริงๆแล้วน้องๆที่ฟังอยู่เนี่ยในส่วนที่พี่เกดก็ แต่เรื่องนี้มันก็มีนะประสบการณ์ชีวิตแง่คิดอะไรที่เราไปปรับใช้กับตัวเราได้นะแม้ใครจะไม่ได้เล่นดนตรีก็แล้วนะครับนำไปกัน มา อี พี หก นี่นะครับผมก็จะพยายามไม่กวนพี่เอกเขาละให้พี่เกดเขาได้เล่าถึงว่าไอ้ตอนที่ตัดสินใจจะเปลี่ยนงานเนี่ยมันจะต้องมีวันวันหนึ่งที่อยู่ดีๆเราก็คิดว่าเราจะต้องไปเขียนใบลาออกแล้วกับเจ้านายเราแล้วเนี่ยตอนนั้นไม่คิดอะไรยังไงครับ แล้วมัน
ก็เขียนเลยค่ะอาจารย์
มันเกิดความรู้สึกอะไรบ้างไม่ก็เฉยๆเลยใช่ไหม
ก็ไม่เออไม่ได้รู้สึกอะไรอะค่ะเขียนเขียนเลยเพราะว่าเราเราเลือกแล้วเออเราตัดสินใจแล้วอะไรเงี้ยถ้าเรามัวแต่แบบมาลังเล
อืม อืม
มาแบบว่าดีไหมนะหรือไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ยโอกาสมันโอกาสมันก็ลอยไปเรื่อยๆอะแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
อืมอืมอืม อืม
สิ่งที่เราจะก้าวต่อไปอะแบบเฮ้ยมันจะดีหรือไม่ดีคือเราต้องลองไงหนูก็เลยอ่ะก็ลองเลยลองก็ลอง
อืม อืมแล้วเจ้านายเขาบอกว่ายังไงตอนนั้นพี่เลี้ยงหรือว่ารุ่นพี่
อ๋อคือคือเขาเรียกว่าอะไรผู้จัดการแผนกหนูอ่ะเขาเขาเข้าใจแล้วว่าหนูแบบหนูเด็กติดอะสายติดอะไรเงี้ยก็แบบก็เออไปเถอะพี่เข้าใจอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมเข้าใจกันเข้าใจกันเขาก็คงเห็นท่าทางของเราอยู่แล้วอะนะเออ
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็
คือ ใช่หนูไม่
ก็ อืมฮึ
คือเขาเขาก็รู้ตลอดว่าตลอดระยะเวลาที่เราทำงานที่ที่ที่สามปีอะค่ะเขา
อะไรนะ อืม
เขาเห็นเราว่าเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเออกลับกลับดึกอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบหนูโพสต์ลงเฟซนู่นนี่นั่นอืมเขาก็เห็น
อืม
เขาก็เลยเข้าใจตรงนี้
แสดงว่า เออเกจะต้องติดต่อประสานงานกับที่ใหม่ไว้จนแน่ใจแล้วว่าเออเดี๋ยวเอ่อเช่นเรากะเวลาว่าเดี๋ยวหนูหนึ่งเดือนหน้านะเดี๋ยวหนูจะลาออกจากนี้แล้วก็ไปทำงานกับพี่ใหม่นะกับพี่นะอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
อืม ไม่ค่ะ <laughs> ก็
ฮะ อ้าว
ไม่ ออกออกก็ออกเลยค่ะเขียนเขียนออกแล้วหนูก็ รอรอสักประมาณสักพักหนึ่งค่ะแล้วหนูก็ได้ไปทำงานที่ใหม่
โอ้ อ๋อแต่เป็นบริษัทที่เรียกว่าตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าถ้าออกจากที่เก่าเนี่ยก็จะไปสมัครที่นี่
ใช่ค่ะคืออยากอยากไปเรียนรู้เลยดีกว่าอยากแบบอุ๊ยอยากลองอยากลองทำที่นี่อ่ะ
เราคิดเหรอว่าเขาจะรับเราตอนนั้นน่ะมั่นใจเหรอ
อืมก็หนูคือหนูไม่ได้ไม่ได้คาดหวังแบบโอ้โหเต็มร้อยอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหนูอยากลองอ่ะแต่คือการลองอ่ะมันแบบเราก็ต้องออกมาจากที่เก่าก่อนนะเราไม่ได้อยากแบบว่าจับปลาสองมืออะ
อืมอืมอืมโอ้
อืมก็เลยออกก็เลยออกเลย
ใจเด็ดมากเลยนะ โอ้ใจเด็ดมากเลยเกดเอ้ย
แต่ในระหว่างที่รอก็ก็แบบเนี่ยค่ะในระหว่างที่รอก็เราก็ทำงานอื่นอะไรเงี้ย
เออ
ตัด cover ทำทำบล็อกลง YouTube
อืม
แล้วก็ดูกิจการที่บ้านอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบว่าอยู่บ้านแน่อยู่บ้านดูนู่นนี่นั่นไปวันๆอะไรเงี้ยเออ
อืมอืม อืม ไปไปมาเนาะก็ยังทำงานอยู่ตามปกติแต่เป็น
<laughs> ใช่ไม่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งเท่าไหร่
เออเออดีนะ หลังจากไปทำที่ใหม่เนี่ยที่มาสัมภาษณ์นั่งสัมภาษณ์กับเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นงานที่ใหม่ยังไม่ครบเดือนเลย
ใช่ค่ะเพิ่งไปทำได้วันที่วันที่หนึ่งที่ผ่านมานี้เองค่ะอาจารย์
อืม เออหนึ่งมิถุนายนนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่ผ่านมานี้เองนะครับอันนี้ก็เลย
ใช่ค่ะ
ถามเกดว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เพราะว่าเกดเขาบอกนะตอนที่เราจะนัดสัมภาษณ์กันเนี่ยเกดบอกว่า เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวหนูขอไปลองทำที่ใหม่ก่อนจะได้มีเรื่องมาเล่าให้น้องๆอยากฟังและ
อ่าใช่แล้วมี
มีแหละ
มีเต็มเลยอาจารย์
สนุกไหมลุ้นไหมเออ
สนุกแต่ว่าเดี๋ยวจะแบบเอาเอาสรุปให้รวดรัดแล้วก็จบภายใน อี พี นี้ดีกว่าค่ะ
อ่าเออมันเป็นยังไงมั่ง
ก็วันแรกนะด้วยความที่แบบเป็นที่ใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างที่จะกลัวในเรื่องงานมากกว่าว่าเราจะทำงาน
อืม
ตอบโจทย์เขาไหมหรือว่าทำงานทันเอ่อ lead time เขาไหมเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าที่ใหม่เขาส่งงานกันเท่าไหร่ deadline อะไรประมาณนี้แบบสั่งวันนี้เอาตอนเย็นสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้คือเราเราไม่รู้เลยแต่ว่าแบบพอไปวันแรกโอเคก็ก็พอพอจัดทางได้เป็นงานดีไซน์งานกราฟิกอ่ะเกี่ยวกับแบบว่าทำลง
อืม
Facebook อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ซึ่งอ่ะซึ่งเราก็เราคือเราทำได้อยู่แล้วเราทำ
ได้นะ
illust ถนัด
อืมอืม
ถนัดเนี้ยเออก็ทำนู่นนั่นปุ๊บปุ๊บแบบ
อืม
ก็โอเคก็เสร็จแบบเสร็จเสร็จก่อน
อืม
<laughs> เสร็จก่อนที่ที่เขาจะเอางานอีก
deadline อีกอ่า
เออ
อืม
เออแล้วแบบว่าน้องคือที่หนูไปทำงานนะคะที่ที่เนี้ยเหมือนเหมือนเป็น production ที่มีแต่เด็กรุ่นใหม่อะค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ แต่น้องซะส่วนใหญ่เป็นอายุน้อยกว่าหนูแบบยี่สิบยี่สิบเอ็ดบ้างที่ที่โตโตก็จะมี
อืมอืม อืม
มีเพื่อนหนูที่ที่ทำงานอยู่ที่นี่อยู่แล้วอยู่สาขาเอ่อวิทยุโทรทัศน์ค่ะชื่อวัชระค่ะ
อืม อืมชื่อเล่นชื่ออะไรวัชระ
ชื่อก๊อต ชื่อชื่อก๊อตค่ะอาจารย์
อ๋อ อ๋อก็เขาเล่นกีตาร์
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อาจารย์หนูหนูไปทำที่เดียวกับกับคุณก๊อตเนี่ยแหละ
โอ้เขาก็ แล้วเขาก็มีวงของเขานี่ก๊อตอ่ะ
ใช่
เออโอเคโอเคเอานักดนตรีมาเจอกันอีกกับเพื่อนกันดีรุ่นเดียวกันอ่า
ใช่ก็ ก็ เราแบบพอไปวันแรกก็แบบว่าเออเริ่มเรียนรู้งานจากจากเพื่อนเราแล้วก็แบบถามน้องที่เป็นที่เป็นฝ่ายกราฟิก artwork เหมือนกันอะไรเงี้ยน้องก็บอกว่าที่นี่อ่ะทำงานเป็นแบบว่าเป็นอาทิเป็นอาทิตย์คือเขาจะ scope ตารางงานมาเลยหนึ่งอาทิตย์เนี้ยลงอ่ะวันจันทร์ทำวันนี้วันอังคารทำวันนี้แล้วให้เราไป manage เอาเองอืม
อืม
ซึ่งเราเราก็
สบายเลย
เออซึ่งเราก็แบบว่าอ่าวันจันทร์อ่าทำอันนี้อ้าววันจันทร์ทำเสร็จแล้วทำไงดีอ่าทำวันอังคารต่อเลยแล้วกันแต่วันนี้วันจันทร์อยู่อย่างเงี้ย อะไรประมาณนั้นอาจารย์
ไวมากเออโหสบายเลยอย่างนี้นะ เพราะว่าความที่เราฝึกมาแล้วสามปีกว่าเนาะ
ใช่
มันก็เลยทำให้เราเป็น
ใช่ใช่ค่ะใช่มันมันทำให้เราซึมซับด้วยค่ะว่าแบบว่าเฮ้ยเราเราต้องรีบเราต้องรีบจบงานอ่ะเออเราไม่ได้แบบว่าเออเดี๋ยวค่อยทำต่อพรุ่งนี้ละกันอันนี้มันแบบขี้เกียจและอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้อ่ะหรือคือคือเราติดแล้วอาจารย์แบบหนู
อืมอืมอืม ไม่ได้ อืม
หนูอยากให้จบงานงานหนึ่งให้มันเป็นจบจบไปแล้วงานใหม่อะค่อยเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืมอ่าเพราะฉะนั้นเรื่องงานเนี่ยสบายแล้ว นะพอหลังจากเข้ามาเรียนรู้มีเรื่องอื่นไหมที่รู้สึกว่าโอ้โหอันนี้ท้าทายแล้วก็แบบ
ใช่
อาจจะแบบ
มีมีค่ะพอพอเข้าวันที่สามอะค่ะ
เออ
เอ่อที่หนูไปทำงานเนี้ยมันจะเป็นสตูดิโอด้วยแบบว่าเป็นอัดกลองอัดเอ่อร้องอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับแบบว่าเพลงค่ายเพลง
อืม อืม อืมอืม
ซึ่งหนูก็แบบว่าอยากที่จะเรียนรู้งานตรงนี้เกี่ยวกับห้องอัดด้วยเราก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้ไม่ไม่เคยรู้เลยเพราะที่เก่ามันมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับดนตรีเลยจ้ะ
อืมอืมอืม
ประมาณนั้น
หมายถึงไปอยู่ในห้อง mix อะไรพวกนี้เลยเหรอปรับเสียงงูนงี้งั้นหรือยังไง ที่เราต้องเรียนรู้
ไม่ไม่ได้เชิงปรับเสียงแต่หมายถึงว่าเขาเขาให้หนูอะอยู่ตำแหน่งที่แบบเป็น behind ซึ่งอ่าถ้าพูดย้อนไปหนูอะได้ไปเก็บภาพแบบเบื้องหลัง
อืม
behind the scene ของพวกศิลปินหรืออะไรเงี้ยมาแล้วไงมันเลยทำให้เราแบบเอ้ยมันไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่เราก็เอามา
อืม อืม
adapt แล้วก็ปรับใช้ที่นี่
อืมอืม
ได้
ซึ่งได้เริ่มเริ่มงานจ็อบนี้ไปแล้วใช่ไหม หรือว่าตอนนี้กำลังทำอยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเกี่ยวกับแบบการเก็บเบื้องหลังอะไรประมาณเนี้ยค่ะที่แบบว่าเขาอัดกันเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูจะ sample รูปให้ดู
เออเออเออ เออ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 แหม่นี่นี่นี่เห็นไหมเฮ้
เดี๋ยวนะ ประมาณเนี้ยค่ะ
ย นี่วงอะไรเนี่ย
คือหนูจะ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นเจ้าของค่ายค่ะ เจ้าของเจ้าของที่นี่
วงอะไรอ่ะเป็นวงใช่ไหม
เอ่อเป็นศิลปินค่ะ เดี๋ยวไว้รอติดตามดีกว่าค่ะของของค่ายค่ายหนึ่ง
อ๋อเขาเป็นศิลปินใหม่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วหนูเป็นคนแบบไปเก็บเบื้องหลังเวลาที่เขาแบบทำงานเกี่ยวกับการอัด การอัดกรองการอัดเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเข้าทางเลย <laughs> เพราะว่าเคยทำมาก่อน
อ๋อ
เคยเคยถ่ายรูปเคยอะไรอย่างนี้มาก่อนก็เลยแบบสบายเลย
เออ เห็นไหมทุกอย่างบางทีนะมันมีไม่ใช่เหตุบังเอิญเออดีดีดีโอได้มองภาพแล้วดังนั้นก็แสดงว่าที่ทำงานใหม่ของเกดนี่ก็สบายใจเลย
ประมาณนี้ค่ะ ใช่
ทำงานที่ตัวเอ๊ะแล้วทำไมเขาเปลี่ยน
ใช่แต่ว่าก็ต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ
อ๋อหมายถึงไอ้ไอ้งานปัจจุบันนี่ไหมที่ว่าต้องไปเก็บเบื้องหลังนี่ใช่ไหม
เบื้องหลังเป็นเป็นส่วนหนึ่งของงานค่ะแต่ถ้างานหลักๆหนูจะเป็นทำกราฟิก
อืมอันนั้นซึ่งจะท้าทายหน่อยใช่ไหมที่ต้องฝึกที่เกดว่า
ใช่ ที่ต้องฝึกหนูว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับงานไอ้นี่มากกว่าค่ะงานงานเบื้องหลังแล้วก็งานแบบถ่ายวิดีโออะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราต้องทำให้มันเข้ากับรูปบริษัทของเขารูปงานของเขาเออ
อืม อ๋อสไตล์ใช่ไหมการออกแบบมุมมองการถ่ายตัดต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ต้องมาฝึกโปรแกรมตัดต่ออีกกันเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ ตัดโปรแกรมตัดต่อยังยังไม่ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่แต่ถ้าใช้หลักๆคือ Illust เลยค่ะ Illust นี่ติดตัวมาตั้งแต่เรียนเลยค่ะอาจารย์ไม่ได้ทิ้งเลย
เออเออเออ เอออ่าเนี่ยน้องๆฟังอีลาสอีลาสมานานแล้วนะเดี๋ยวมาเรียนก็ได้เชิญละโหเดี๋ยวคนก็แบบสนใจกันใหญ่เลย
มัน
อืม
เชื่อว่าน้องทุกคนเกือบทุกคนดีกว่าต้องได้ใช้แน่นอนค่ะ Illust กับ Photoshop มันไม่หนีไปไหนแน่นอน
โอ้โหอ่าพี่เกดมายืนยันแล้วนะวันนั้นทุกคนนะอย่าได้หลบเลี่ยงบางคนเขาไม่ชอบใช้คอมพิวเตอร์อะมันก็มีอยู่นะ
อืม
ใช่ไหมอืมก็เข้าใจเขาก็ไม่ถนัดหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ในโลกยุคปัจจุบันนี้มันแทบจะไม่ได้เนาะ
ใช่
คนคนยุคใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ยถ้าจะทำงานเนี่ยมันต้องมีทักษะทางด้านนี้ไว้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วแล้วหนู <laughs> หนูเป็นคนที่อยู่กับอ่าโน้ตบุ๊กแบบเขาเรียกว่าอะไรอะระบบระบบธรรมดาที่มันไม่ใช่ Apple อะ
อืม
มาตลอดพอไปที่ใหม่อะเขาใช้
อืม
Mac หมดเลยอะหนูก็หนูก็งงเหมือนกันนะว่าแบบต้องปรับตัวค่ะหนูถึง
เออ เออ
กล้าพูดได้ว่าแบบการปรับตัวแล้วก็การแบบมีไหวพริบอะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในการทำงานจริง
โอ้โหนี่เป็น keyword สำคัญเลยนะครับคือเหมือนอยู่กับอนาล็อกมาก่อนอันนี้ก็เป็นยุคดิจิตอลแล้วแต่พี่เกดก็สามารถที่จะปรับตัวได้นั่นเองนะฮะ
ๆใช่ ใช่ค่ะ คืองง
ก็
งงไปพักหนึ่งเหมือนกันค่ะอาจารย์
นะแต่ตอนนี้เริ่มอยู่ตัวแล้ว
เริ่มเข้าใจระบบมันแล้วค่ะว่าอ๋อ Mac อันนี้ทำงานอย่างนี้คีย์ลัดแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับคอม พี ซี ทั่วไปเออมันมันจะคนละแบบกัน
อืมซึ่งความรู้เหล่านี้ก็สามารถจะเรียนรู้ได้จาก YouTube ด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว <laughs> ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหานะคะน้องๆกว่าพี่จะ
ได้
<laughs> ซูมกับอ่า Zoom meeting กับอาจารย์ได้นี่ <laughs> เกิดเกิดแบบความขัดข้องใช่เกิดความขัดข้องนิดหน่อยหาวิหาวิธีกันประมาณประมาณนึงเลยค่ะกว่าจะได้กัน
เสียงไม่มา แต่สุดท้ายแล้วพี่เกดเขาก็เอาชนะจนได้อ่าต้องยกย่องเขานะครับ
ใช่
แล้วก็
ไม่มีอะไรยากเกินกว่าความสามารถของเราเองนะคะน้อง
นี่นะมาพี่เกดพูดอย่างนี้ก็ชื่นใจเลยนะอาจารย์ฟังเรื่องที่เกดเล่ามาทั้งหมดแล้วก็ทำให้เห็นภาพว่าน้องๆก็คงได้รับแรงบันดาลใจนะจากการที่ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งตีกลองมาตั้งแต่อายุสามสี่ขวบนะครับสุดท้ายแล้วตอนนี้ยังตีกลองอยู่แล้วก็จะออกผลงานเพลงกลายเป็นยูทูบเบอร์แล้วเพราะฉะนั้นทุกคน
ๆ ใช่ค่ะ
ต้องติดตามผลงานพี่เกดอ้าวในช่วงท้ายให้พี่เกดฝากผลงานก่อนว่าถ้าใครจะติดตามทำอะไรยังไงนะมีกี่ช่องทางเนาะ
ได้เลยค่ะ ก็ฝากผลงานนะคะของพี่เองช่อง เค เค Drummer Channel ค่ะใน YouTube นะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ติดตามได้ทาง Facebook นะคะ พิมพ์ว่าเกตกลมก็ได้ค่ะ ก็ขึ้นเลย แล้วก็วงของพี่นะคะ เดี๋ยววันที่ สิบ เนี่ย ปล่อยซิงเกิลเพลงที่ สาม ค่ะ ชื่อวง Ashley ค่ะ A H H L E Y ค่ะ เป็นเพลงแนว Modern Rock สไตล์ J-pop ค่ะ เอ้ย J-Rock J-Rock พูดไป
เจร็อกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลองติดตามกันค่ะว่าว่ามันจะร็อกแค่ไหนว่ามันจะเดือดแค่ไหน
เสียงกลองมันจะประมาณไหน ยังไงหรือเปล่า
เรียกได้ว่ามีเหงื่อเปียกเสื้อแน่นอน
ไม่ยอมโชว์ให้เราดูเลยเราก็อยากดูต้องไปรอวันที่สิบมิถุนายนนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ต้อง ต้องรอดู
สิบมิถุนายนนี้ไปติดตามดูตรงไหนยังไงครับ
ใช่ค่ะสิบมิถุนายนนี้ ทางช่อง YouTube Ashley Official หรือว่าทางช่อง Facebook Ashley ค่ะ พิมพ์ A H H L E Y วงเล็บแล้วก็ T H ค่ะ
ที เอช นะฮะนั่นแหละครับก็คือวงของพี่เกดของเรานะครับวันนี้ก็เต็มอิ่มเลยนะฮะแล้วก็ทางคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับต้องขอขอบคุณศิษย์เก่าผู้นี้ของเราด้วยความภาคภูมิใจนะครับจริงๆศิษย์เก่าเราที่มาสัมภาษณ์เนี่ยต้องบอกว่าน่ารักทุกคนและแต่ละคนนะเกดจะมีจุดเด่นมีจุดที่เป็นแรง่บันดาลใจให้กับน้องๆทุกคนเลยนะอาจารย์ต้องบอกไว้ทุกสาขาด้วยนะนี่ก็เป็นสาขาใหม่นะครับสาขาที่เป็นมัลติมีเดียนะแล้วก็สื่อใหม่
ใช่ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
New Media นะครับเป็นอีกสาขาหนึ่งที่ในยุคปัจจุบันนี้ก็ออกมาปรับเป็นนวัตกรรมการสื่อสารดิจิทัลด้วยก็อยู่ด้วยนะครับน้องๆก็จะได้เรียน
เป็นคณะที่น่าสนใจมากค่ะน้องๆ ไปต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันนะคะ
ขอบคุณมากเลยวันนี้อาจารย์ขอเป็นตัวแทนของคณะนิเทศศาสตร์ของเรานะครับขอบคุณเกดนะแล้วมีโอกาสหน้าเราคงจะได้พบกันกับความสำเร็จของเกดจะไปติดตามงานของเกดดูซิว่าเป็นยังไงนะมีผู้ติดตามให้เยอะให้เป็นหลากหลายหลายล้านวิวหลายล้าน subscribe เลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าให้รุ่งเรืองนะเกดนะเจริญรุ่งเรืองนะร่ำรวยแข็งแรงนะแล้วก็ขอให้เป็นคนดีอย่างนี้ตลอดไปให้ความดีที่เกดทำนะช่วยส่งเสริมนะให้เกดคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วมีโอกาสเจอกันนะเกดนะ
ค่ะยินดีค่ะอาจารย์
ขอบคุณมาก สวัสดีจ้า
ค่ะ สวัสสวัสดีค่ะ อาจารย์ สวัสดีน้องๆนะคะทุกคน ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วนะหนึ่งสองสาม